สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านนะคะ สำหรับคลิปนี้ดิฉันจะพาท่านผู้ชมไปชมวิธีการทำลอดช่องใบเตยโบราณกันดีกว่านะคะ สำหรับส่วนผสมและวิธีการทำทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันเลยค่ะ และนี่ก็คือส่วนผสมทั้งหมดที่ต้องเตรียมในวันนี้ มีอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูเลยนะคะ ส่วนที่หนึ่งนะคะก็ได้แก่แป้งข้าวเจ้านะคะ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม ใบเตยค่ะ ประมาณหนึ่งกำมือหั่นเป็นท่อนนะคะ แล้วก็มีแป้งมันค่ะ ห้าสิบ กรัมนะคะ จากนั้นก็มีน้ำปูนใส สองพันห้าร้อย มิลลิลิตรนะคะ เริ่มต้นด้วยการนำใบเตยไปปั่นผสมกันกับน้ำปูนใสให้ละเอียดนะคะ จากนั้นก็นำไปกรองค่ะ ท่านผู้ชมทางบ้านหลายท่านอาจจะสงสัยว่าใช้น้ำเปล่าธรรมดาปั่นผสมกับใบเตยได้ไหม ไม่ได้นะคะ วิธีการทำลอดช่องต้องใช้น้ำปูนใสเท่านั้นค่ะ หากใช้เป็นน้ำเปล่าธรรมดามาปั่นกับน้ำใบเตย จะทำให้เส้นลอดช่องขาดและเปื่อยง่ายนะคะ จากนั้นนะคะก็ใช้น้ำปูนใสที่เหลือจากการปั่นนะคะ ล้างเอากากใบเตยนะคะ หลังจากนั้นก็คั้นเอาน้ำให้หมดเลย แล้วก็แยกกากทิ้งไปเลยนะคะ เมื่อเราปั่นน้ำใบเตยเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็เป็นขั้นตอนและวิธีการทำค่ะ เริ่มต้นด้วยการเทแป้งข้าวเจ้า สี่ร้อยห้าสิบ กรัมลงในชามผสมนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยแป้งมันสำปะหลังนะคะ ห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำใบเตยที่ปั่นไว้เมื่อสักครู่นะคะ เทลงไปหมดเลยนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ให้แป้งละลายไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ เสร็จแล้วเราก็นำไปกรองอีกทีนึงค่ะ เพื่อให้แป้งสะอาดนะคะ และนี่ก็คือเศษของกากใบเตยนะคะ ที่หลงเหลือจากการกรองนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำไปกวนนะคะ ก่อนที่จะนำไปกวนต้องเอาไม้พายคนแป้งเพื่อไม่ให้แป้งตกตะกอนที่ก้นหม้อนะคะ ส่วนเชื้อเพลิงนะคะ ที่ฉันแนะนำให้ใช้เป็นเตาถ่านค่ะ สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็จะเป็นพิมพ์กดลอดช่องแบบนี้นะคะ แล้วก็มีถังที่ใส่น้ำไว้พอประมาณนะคะ แล้วก็ระยะห่างจากก้นพิมพ์ถึงผิวน้ำนะคะ ก็ให้มีช่องว่างพอประมาณพอที่จะให้ลอดช่องหยดลงไปในน้ำได้นะคะ หากต้องการเส้นลอดช่องที่มีขนาดใหญ่นะคะ เราก็แค่เจาะรูของที่กดลอดช่องให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ จากนั้นนะคะ เราก็เริ่มลงมือกวนลอดช่องได้เลยค่ะ พอกวนมาได้สักพักหนึ่งนะคะ ท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่าเริ่มมีไอร้อนๆนะคะลอยขึ้นมาแล้ว นั่นแสดงว่าแป้งกำลังจะเหนียวข้นนะคะกำลังจะจับตัวกันช่วงเวลานี้สำคัญมากค่ะ ต้องรีบตีแป้งให้เร็วนะคะ ไม่เช่นนั้นตัวแป้งจะจับกันเป็นก้อนนะคะ เมื่อตีแป้งได้แล้วนะคะ แป้งก็จะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ แต่ยังไม่ได้แปลว่าลอดช่องสุกนะคะ ต้องกวนต่อไปอีกสักประมาณ สิบห้า หรือ ยี่สิบ นาทีนะคะ แล้วก็อย่าลืมเช็ดไม้นะคะ แล้วก็แซะข้างหม้อลงด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าแป้งจะได้สุกอย่างทั่วถึงนะคะ แล้วก็กลับหม้อไปอีกด้านหนึ่งแล้วก็ทำเหมือนกันค่ะ สำหรับสูตรและวิธีการทำน้ำปูนใสว่าทำอย่างไรนั้นนะคะ ดิฉันจะทิ้งเป็นลิงก์สาธิตนะคะ ไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปด้านล่าง ท่านผู้ชมสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะ จากคลิปก่อนนะคะ มีท่านผู้ชมทางบ้านสอบถามเข้ามาว่าลองทำตามคลิปแล้วแต่ทำไมยังทำลอดช่องไม่ได้นะคะ นั่นก็เป็นเพราะว่าผสมน้ำปูนใสไม่ได้ที่นะคะ ถ้าน้ำปูนอ่อนเกินไปก็จะทำให้ตัวลอดช่องเละขาดและไม่เป็นเส้นนะคะ ถ้าเกิดว่าผสมน้ำปูนแก่เกินไปก็จะทำให้ตัวลอดช่องแข็งนะคะ เวลารับประทานก็จะมีรสขมและเฝื่อนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการควบคุมปริมาณของไฟความร้อนของไฟนะคะ แล้วก็ระยะเวลาที่ใช้ในการกวนนะคะ ก็ต้องนานพอสมควรด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของการทำลอดช่องนั่นก็คือน้ำปูนใสนะคะ ซึ่งเราจะมีสูตรและวิธีการผสมน้ำปูนใสอีกต่างหากนะคะ สำหรับไฟนะคะก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ วิธีสังเกตว่าลอดช่องของเราสุกหรือยังนะคะ ให้ท่านผู้ชมยกไม้ขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าลอดช่องสุกแล้วนะคะ เวลายกไม้ขึ้นก็จะไหลลงมาจากไม้เป็นเส้นสายแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าลอดช่องที่ยังไม่สุกนะคะ เวลาเรายกไม้ขึ้นนะคะ แป้งแทบจะไม่ไหลเลยนะคะ หรือว่าไหลก็ไหลช้านะคะ อีกอย่างหนึ่งให้สังเกตที่ตัวแป้งนะคะ แป้งที่สุกแล้วก็จะมีความใสนะคะ แล้วก็จะมีความวาวนะคะ ถ้าแป้งที่ยังไม่สุกก็จะเป็นสีเขียวขุ่นๆนะคะ จะไม่เป็นสีเขียวมีเงาวาวอย่างนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ แป้งลอดช่องของเราก็สุกได้ที่แล้วนะคะ พร้อมที่จะนำไปเทในพิมพ์กดลอดช่องแล้วนะคะ และก่อนที่จะยกหม้อลงนะคะ ก็อย่าลืมเช็ดแป้งที่ไม้ออกให้หมดด้วยนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะตั้งหม้อทิ้งไว้สักประมาณ สามถึงสี่ นาทีนะคะ เพื่อเช็คความพร้อมของอุปกรณ์นะคะ ตรวจสอบดูนะคะว่าตอนนี้ถังน้ำพร้อมน้ำอยู่ในปริมาณที่พอดี อุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนของการเทลอดช่องลงไปในพิมพ์กดลอดช่องค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะยังไม่ได้ใช้ตัวกดลงไปนะคะ ลอดช่องก็สามารถไหลลงน้ำเองได้นะคะ แต่ถึงขั้นตอนสุดท้ายยังไงเราก็ต้องกดลงให้หมดอยู่ดีนะคะ เมื่อเทแป้งหมดแล้วนะคะ เราจะใช้ที่กดลอดช่องนะคะ กดแป้งลอดช่องลงไปให้สุดเลยนะคะ เดี๋ยวจะซูมให้ท่านผู้ชมได้ดูใกล้ๆนะคะ หลังจากที่กดลอดช่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะต้องถ่ายเทน้ำแรกทิ้งเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้น้ำมันมีความร้อนเนื่องจากว่าแป้งมีความร้อนนะคะ เราต้องถ่ายไปใส่ภาชนะอีกใบหนึ่งนะคะ ภาชนะใบที่สองก็ต้องมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ เพื่อให้ตัวลอดช่องคลายความร้อนนะคะ น้ำที่ใช้กดลอดช่องหรือหล่อเลี้ยงลอดช่องก็เป็นน้ำเปล่าธรรมดาค่ะ เป็นน้ำที่สะอาดนะคะ เราจะทำแบบนี้อยู่ประมาณ สองสาม ครั้งนะคะ แล้วก็ถ่ายไปใส่ภาชนะใบที่สามอีกรอบนึงนะคะ เพื่อเป็นการล้างตัวลอดช่องไปในตัวนะคะ แล้วก็ให้ลอดช่องได้คลายความร้อนนะคะ และนี่ก็คือลอดช่องที่เรากดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่ออยู่ในภาชนะใบใหม่นะคะ เราก็ต้องเติมน้ำเพื่อหล่อเลี้ยงตัวลอดช่องไว้นะคะ ซึ่งเป็นน้ำเปล่าในอุณหภูมิธรรมดานะคะ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมจะทำขายหรือจะทำเอาไปทำบุญตอนเช้านะคะ ก็ทำไว้ตอนเย็นแล้วก็เลี้ยงไว้แบบนี้ได้ถึงตอนเช้าเลยนะคะ สำหรับวิธีการทำน้ำหวานน้ำกะทิก็ทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะสาธิตให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะคะ ซึ่งท่านผู้ชมทางบ้านบางท่านอาจจะทำอร่อยมากนะคะ ส่วนผสมก็มีน้ำตาลทรายนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัม กะทิ สองร้อยห้าสิบ มิล น้ำเปล่าอีก สองร้อยห้าสิบ มิลนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ ประมาณ เจ็ดจุดห้า กรัมนะคะ แล้วก็มีใบเตยเพื่อเพิ่มกลิ่นหอมให้กับน้ำหวานน้ำกะทิของเรานะคะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำเลยค่ะ เริ่มต้นด้วยการเทน้ำกะทินะคะ ลงในหม้อเลยนะคะ ตอนนี้ดิฉันสาธิตแค่ สองร้อยห้าสิบ มิลนะคะ เป็นกะทิกล่องเล็กค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยน้ำเปล่า สองร้อยห้าสิบ มิลเช่นกันนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ สองร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยเกลืออีก เจ็ดจุดห้า กรัมนะคะ จากนั้นก็ใส่ใบเตยเพื่อเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ จากนั้นก็นำไปตั้งไฟนะคะ ก็ไม่ต้องต้มให้เดือดนะคะ เดี๋ยวกะทิจะแตกมันนะคะ กวนให้แค่พออุ่นๆ พอร้อนเอาแค่พอน้ำตาลละลายนะคะ หลังจากนั้นก็ปิดไฟแล้วก็ยกลงเลยนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ดิฉันจะทำเป็นกลางๆไว้ก่อนนะคะ ก็คือความหวานความมันอยู่ในปริมาณที่พอดี ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดอยากให้มันกว่านี้ก็สามารถใช้กะทิสดโรยหน้าอีกทีหนึ่งก็ได้ค่ะ และการต้มน้ำกะทิวิธีนี้ก็สามารถเก็บเข้าตู้เย็นได้หลายวันด้วยเช่นกันนะคะ และนี่ก็คือลอดช่องที่ทำเสร็จใหม่ๆนะคะ ตามด้วยน้ำหวานน้ำกะทิที่เพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็เพิ่มความมันด้วยการโรยหน้าด้วยกะทิสดอีกครั้งค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะท่านผู้ชมสำหรับลอดช่องใบเตยโบราณของเราในวันนี้ หน้าตาสวยงามน่ารับประทานนะคะ มีสีเขียวอ่อนๆแถมยังมีกลิ่นหอมของกะทิและใบเตยอีกด้วยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรที่ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีนะคะ ท่านผู้ชมสามารถทำตามคลิปได้เลยค่ะ สำหรับท่านผู้ชมทางบ้านท่านใดนะคะ อยากจะพาลูกๆหลานๆฝึกทำเป็นกิจกรรมยามว่างนะคะ หรือจะเอาไว้สอนเป็นกิจกรรมในโรงเรียนก็ได้นะคะ หรืออยากจะทำขายเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักก็ได้ หรือจะเอาไว้ไปทำบุญก็ได้นะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ ใส่ถุงเก็บไว้ในตู้เย็นนะคะ แบบนี้อยู่ได้ประมาณสามวันนะคะ โดยที่ไม่เสียเลยนะคะ หรือจะทำแบบนี้เข้าตู้เย็นไว้ทานเล่นๆก็ได้ค่ะ ก็สามารถอยู่ได้นานเหมือนกันนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ดิฉันต้องขอลาท่านผู้ชมทางบ้านไปก่อนนะคะ ฝากท่านผู้ชมทางบ้านอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ